แต่ถึงยังไง ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ทุกวันนี้ก็ พุทธศาสนา ของพวกเรา แต่หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็ไม่อยากจะเข้ามา พูดมากล่าวแต่ก็มันมีส่วนเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม ถ้าหากว่าอยู่ในตะกร้าก็คือตะกร้าใบเดียวกันอยู่ในเรือลำเดียวกัน อยู่ในรถไฟขบวนเดียวกันเพราะอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองอันเดียวกัน ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรกระทบกระแทกกระทั่งกันแต่เฉยๆไม่รับรู้รับทราบ ก็มันก็ยังไงอยู่มันก็เหมือน เฉยชาเฉยแฉะนะ ถ้าว่า จะลุมก็ไปโดด <laughs> ไปทุบไปตีกันอีก ก็ดูอะไรก็อะไรอยู่คล้ายๆกับว่าเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ที่ยังไงหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตามิตรกล่าวเตือนย้ำ ว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการศึกษา ปริญญาตรีโทเอก มหาปริญญาเก้าประโยคทางกฎหมายก็ แตกฉานในกฎหมาย ทุกคนก็ได้รับความรู้ความฉลาดทุกอย่าง แต่ถึงอย่างไรก็ อยากจะให้พวกเราทุกทุกท่านนั่นแหละทุกคนอยู่ในความ รอบคอบยับยั้ง ให้มองโลกกว้างๆอย่าไปมองให้โลกให้มันแคบ แต่มันผิดมันผิดที่ตรงไหนกับพวกผมก็ควรจะหันหน้าเข้ามาหากัน อย่างพระไตรปิฎกก็เหมือนกันที่สังคายนาก็ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง ก็พระสงฆ์ออกนอกลูกนอกลู่นอกทาง จากนั้นก็มีการประชุมกันหารือกัน กล่าวโทษกันว่าตรงนี้มันผิดนะมันผิด จากพุทธวจนะนะผิดจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะจุดนี้นะ ตั้งแต่ตั้งนี้ต่อไปควรจะปฏิบัติตนดังต่อไปนี้ กับผู้ที่ กล่าวโทษก็อ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่ไหน กล่าวกับใครแล้วก็บัญญัติวินัยเรื่องนี้จุดนี้เรื่องอะไรต้องชัดเจนนะ เพราะชัดเจนมีหลักฐานมีกฎเกณฑ์ยอมรับกันได้ จากนั้นก็ว่าอันนี้ผิดชี้ผิดชี้โทษกัน ก็ยอมรับกันนะจากนั้นก็เป็นบัญญัติขึ้นมาที่ว่าสังฆายนา ถ้าว่าไม่มีใครใครพูดใครกล่าวเฉลยก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำให้เสียหาย พอทำให้เสียหายเกิดขึ้นแล้ว เออมันก็เสียหายไปอย่างมากๆเพราะอะไรเพราะไม่มีใครท้วงติ่ง ถ้าถ้าว่ามีใครท้วงติ่งขึ้นมากลับไปเอาโทษกับคนที่ท้วงติ่งก็ไม่น่าจะถูก ก็น่าจะออกมาชัดไซไล่เรียงกันมาหันหน้าเข้ามาหากันปรึกษาปรารภกัน แต่แต่ตามฆราวาส สอนธรรมมีไหมก็มีนะลูกหลานนะให้ไปดูในธรรมปทัตตกถา จิตตคหบดี พระพุทธเจ้าก็ได้รับ ลกยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าคฤหัสถ์ทั้งหลาย เป็นผู้แสดงธรรมอบรมให้กับพวกคฤหัสถ์เข้าใจได้ง่าย ท่านก็เป็นพระอนาคามีนะ พระจิตตคหบดีเป็นเศรษฐีนะ แต่ที่นี้สมัยหนึ่ง ท่านก็นิมนต์พระองค์หนึ่ง เขาไปฉันในในบ้านของท่าน แต่นี้ก็พระองค์นั้นก็แค่ว่ายึดติดยึดติดในญาติญาติโยมยึดติดใน บ้านของจิตตครหบดี แต่จิตตครหบดีเนี่ยท่านท่านเป็นพระอริยบุคคลนะท่านไม่ยึดติดกับใคร ท่านยึดติดกับกับกับความถูกต้องกับความเป็นธรรม ท่านยึดติดในจุดนั้นเพราะท่านเป็นเป็นพระอริยบุคคลแล้วนะเป็นพระอนาคามีแล้วนะ แต่นี้ท่านก็นิมนต์พระโมคคัลลาสารีบุตรหลายองค์ที่ไปฉัน ในพระองค์นี้ก็ <laughs> ไปเห็นก็เห็นว่า เห็นว่าพระสงฆ์ทั้งหลายไปฉันที่บ้านของโยมกับใครขุ่นเคืองใช่ไหมล่ะ ขุ่นเคืองขึ้นมา ใครข้าว่าเดินไปกันนั้นไม่ไปฉันเดินผ่านไปผ่านมากระทุกพูดกระแทกกระทักกระแทกแดกดันนะ เอาอะไรถวายพระนะศรัทธาญาติโยมเอาข้าวแดกกาใช่ไหมพูดนะไอ้ข้าวแดกกาไอ้ข้าวแดกดันอะไรดูถูกนะ จากนั้นก็ ไปกราบพระพุทธเจ้าไปยกโทษพระพุทธเจ้าเอาพระองค์นี้ทำตนไม่ดี เพราะฆราวาสเขาเป็นผู้มีธรรม พระเถระก็เป็นผู้มีธรรมตัวเองทำไมไปทำอย่างนี้ พระองค์ให้พระองค์นั้น ไปขอขมาให้ใครก็ไปขอขมากับฆราวาสนะเนี่ยมันมีอยู่ในให้ไปอ่านดูในธรรมปทัตถกถานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะอันนี้ก็เราเราเก่าเป็นแนวทางสำหรับฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงกับนางคุคุคุชาคุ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 ชราอะไรนี่แหละ เป็นลูกน้องของนางสามาวดี เขาไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าพอกลับมาก็มา อธิบายในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้กับบริวารของนางสามาวดีเพราะนางสามาวดีอยู่ในเวียงวังไม่สามารถที่จะไปได้ เพราะนางเหล่านั้นก็ได้สำเร็จพระโสดาบันทั่วทั่วหน้ากันทั้งห้าร้อย อันนี้พระองค์ก็รับได้รับ คล้ายๆว่าเป็นได้รับเอตทัคคะจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าทั้งฝ่ายอุบาสิกาฝ่ายผู้หญิง เป็นผู้ให้ธรรมะ กับผู้คนทั้งหลายอันนี้ก็มีในธรรมปทัตถกถาอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้ก็ลูกหลานไปอ่านดูหลวงพ่อก็ยกเพียงเพียงประเด็นนะ แต่ถ้ามายุคมายุคนี้สมัยนี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ โอเวก้าอะไรนะอันนั้นก็เป็นฆราวาสนะก็สอนจากประเทศพม่านะ เออศรัทธากุรุนะ ก็ สาขาหนึ่งกับพุทธศาสนาก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการกล่าวสอนแต่ใครเป็นคนไปรับรองไปประกาศว่าสอนผิดสอนถูกล่ะ เพราะมันพวกเราเกิดมาใหญ่มาเกิดมาใหญ่ที่หลังใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้ครับมีมากมายจากอินโดประเทศอินโดนีเซียหลวงพ่อก็ไป ไปประเทศอินโดนีเซีย มีมูลนิธิขึ้นมาก็มีฆราวาสสอนฆราวาส ตั้งทีมขึ้นมาแล้วกันสอนศีลสมาธิปัญญาแนวหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสอนทั้งมหายานด้วยสอนทั้งเถรวาทด้วย คารนปนเปกันเป็นฆราวาสสอนฆราวาสเพราะมันมีไม่มีพระใช่ไหมล่ะ นวเมืองไทยของเรานับว่าโชคดีอย่างมากๆพระสงฆ์ทั้งหลายล้นหลาม นี่นามสั่งสอนแต่ถึงยังไงก็เถอะก็ต้องเลือกอย่างที่ว่านั่นนะ นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น อันนี้ก็คือที่หลวงพ่อไปเห็นมาจากสิงคโปร์เองเหมือนกันหลวงพ่อเอาไปพักที่วัดสิงคโปร์พอวันอาทิตย์มาเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ชั้นล่างชั้นต่ำท่าน ตั้งทีมขึ้นมาสอนเด็กสอน ศีลธรรมจริยธรรมเป็นพื้นฐานนะควรเคารพคารวะยังไงควรมีสัมมาคารวะยังไงสอนเด็กนะ พอชั้นที่สองขึ้นไปสอนพวกหนุ่มสาว ให้มีการพี่ให้มีศีลให้มีกฎระเบียบขึ้นมา แต่ชั้นบน สอนเกี่ยวกับเรื่องศีลสมาธิปัญญาสำหรับผู้สูงอายุ ก็โดยมากก็มีแต่โยมโยมเขาสอนกันนะไปเห็นเห็น นับเมืองไทยของเรานับว่าโชคดีนะลูกหลานนะมีพระครูบาอาจารย์มีมากมายที่จะสอนธรรมะ ให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ในต่างเทศต่างถิ่นต่างแดนในโดยมากเขาสอนกันอย่างนี้นะ อันนี้ก็เราเราเก่าให้คณะทาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง แต่ตัวอย่างหนึ่งเถอะ หลวงพ่อได้ไปอยู่กับหลวงตามหาบัวใช่ไหมล่ะ หลวงตามหาบัว อักขระเนี่ยสวด ผิด ออกเสียงผิดนิดหน่อย ทอทงไม่ลงคอไม่ได้ทอทหาร ไม่เป็นโตดะก็ไม่ได้ตัวท่านไม่ได้ รอรอลิง ไม่รอเรือรอเรือไม่หันลิ้นไม่ได้เป็นรอลิง หลวงตาจะไล่ทันทีเลย เพชรเอาไม่เอา เพราะนั้นผู้ที่จะสวดปฏิโมกข์ต้อง แปลว่าต้องเป๊ะทีเดียวแล้วกันเนี่ยอย่างน้อยก็แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ เพราะหลวงตาเนี่ยเป็นมหาใช่ไหมล่ะ ฟังผิดจำได้อีกต่างหากนี่ผิดตัวนี้ แต่ต้องกลับมาพูดใหม่ฮะ ตอนนี้หลวงพ่อเองกลับมาหลวงมหาหลวงปู่จาม <laughs> มหาหลวงปู่จามหลวงอาใช่ไหมล่ะ เขามีหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่งเลยสวดปฏิโมกข์ใช่ไหมท่านพอทบครบวันกับท่านก็สวดปฏิโมกข์ พอสวดปฏิโมกข์หลวงพ่อเป็นผู้ทวนจำหนังสือทวนที่ท่านสวดมันไม่ถูกเลยมันคล้ายๆว่าออกเสียงไม่ถูกเพราะคนแก่ใช่ไหมล่ะ เออเป็นเสียงคนแก่พูดพูดมาลูก เออหลวงปู่จามหลวงพ่อว่า สวดปฏิโมกข์ยังไงหลวงอาวะทำไมสวดไม่ค่อยถูกอักขระ หลวงตาหลวงปู่จามที่เป็นหลวงอาเนี่ยท่านก็พูดแบบใจเย็นๆนะเฮ้ยตู้ เออ เราไม่ได้เกิดในประเทศอินเดียเราจะไปรู้ได้ยังไงภาษานี้ผิดภาษานี้ถูก เออก็พอประมาณก็พอแล้วเหมือนกับเจ๊กพูดไทยอย่างเงี้ยแหละ ไทยพูดเจ๊กจะเก่งขนาดไหนมันก็ผิดถูกผิดถูกเป็นธรรมดา อันนี้เราพูดภาษาแขกไทยพูดภาษาแขกแต่มันถูกเป๊ะทุกอย่างเลย มันคงเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละขนาดได้ขนาดหนึ่งก็พอแล้วล่ะพอรู้แนวทางพอมันไม่ผิดมาก ก็เรายอมรับกันได้จะไปให้ถูกทุกตัว ไปทำ อย่างนั้นได้ไงมันก็ยากกันนะ แต่รู้ไหมว่า แต่ที่พูดว่าถูกๆนะมันถูกกับภาษาอินเดียเขาหรือเปล่านะ หลวงพ่อก็เลยแนวความคิดขึ้นมาอืมใช่ <laughs> หลวงอาเลยพูดถูกแต่ก็ให้มันถูกกับตัวหนังสือ ตัวหนังสือที่เขียนไว้ตอนนั้นก็พอนะไม่ใช่ว่าเขียนเป็นช้างพูดเป็นหมาเออมันจะเกินไปใช่ไหมล่ะ คล้ายๆว่าช้าง ช้างเล็กช้างผอมช้างอ้วนช้างพีแต่ก็เป็นยังช้างอยู่นะก็นับว่าใช้ได้ลักษณะอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่า ข่าวต่างๆถ้าจะว่าเกี่ยวเนื่องมาหาหลวงพ่อไหมก็เกี่ยวเนื่องมา เพราะว่าคนที่นั่นก็โยมที่มากมาที่สวนสวนยังทำสถานโยมก็คงเห็นอยู่วันนั้น หลวงพ่อก็เออ โยมเลยนะเนี่ยทิดเบียร์นี่นะถ้าพูดมันก็พูดถูกเป็นส่วนมากนะในความเห็นของหลวงพ่อ แต่ว่าความผิดมันก็มีอยู่ผู้ผู้ที่ผิดต้องปรับตัวนะ ต้องปรับตัวถ้าได้ยินใครกล่าวแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวมันก็ต้องฟัง ให้ฟังไว้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละคือผู้ที่ไม่ใช่ว่าใครจะฉลาดทุกคนก็ไม่ใช่หลวงพ่อเนี่ยยอมรับนะ หลวงพ่อไม่ใช่ว่าเกิดมาฉลาดเลยไม่ใช่หลวงพ่อศึกษามาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว อย่างที่หลวงปู่จามพูดเมื่อกี้เนี่ยหลวงพ่อก็ได้แนวความคิดขึ้นมาอีกเหมือนกันนะเพราะนั้นการศึกษาเนี่ยไม่มีมันไม่จบอยู่จุดใดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้คณะทาญาติโยมได้ฟังว่า บุคคลในโลกเนี่ย ต้องน้อมรับยอมรับ ถ้าเป็นแก้วน้ำชาผมบอกแก้วน้ำชา อันหนึ่งแก้วน้ำชามีอยู่สี่ประเภท ประเภทหนึ่งแก้วน้ำแก้วน้ำชาคว่ำคว่ำในจาน เทน้ำใส่เท่าไหร่ก็ไม่เข้าเพราะอะไรเพราะ ถ้วยน้ำชามันคว่ำมันไม่หงายปากใช่ไหมเทเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใช่ไหม อันนี้คือประเภทที่ว่า ไม่ยอมฟังคำใคร คล้ายๆว่า ข้าเนี่ยไม่ยอมฟัง อันนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่ยอมฟังใครมันจะเฉลียวฉลาดได้ยังไงใช่ไหม ประเภทที่สองมาเป็นแก้วก็จริงอยู่แต่ก้นมันรั่วนะ พอเทเท่าไหร่มันก็รั่วก้นหมดอันนี้คล้ายๆครับคล้ายๆกับว่า ฟังได้ทุกคนแต่ไม่นำมาไม่ไม่นำไม่ใช้ปัญญาพิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผล เหมือนกับแก้วก้นรั่วฟังหูซ้ายทะลุหูขวาฟังหูขวาทะลุหูซ้าย ฟังได้หมดทุกแห่งทุกหน แต่ก็ไม่เกิดปัญญาเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้นำมาการกรองไตรตรองเป็นแก้วก้นรั่ว เออ แล้วก็แก้วน้ำล้นแก้วอีกตัวเนี่ยมันมีน้ำเต็มอยู่ล้นแก้วเทเท่าไหร่ก็ไม่เข้าถึงเพราะมันล้นละ เฮ้ยรู้หมดทุกอย่างแล้วล่ะอย่ามาสอนข้าได้รู้หมดแล้ว เออแต่ทางทีมันจะรู้หมดได้ยังไงใช่ไหมไอ้ส่วนจริงที่มันไม่รู้นะมันมีตั้งเยอะแยะไปหมดเลยในโลกเนี่ย ใครว่าตัวเองรู้หมดทุกอย่างนะแสดงว่าคนนั้นโง่มากนะลูกหลานนะอย่าไปเชื่อว่าเป็นคนฉลาดนะ เออขนาดภาษาในโลกเนี่ย รู้กี่ภาษาล่ะภาษาไทยภาษาจีนรู้ไหม ภาษาเขมรล่ะภาษาลาวล่ะภาษาพม่าล่ะภาษาอังกฤษล่ะภาษาฝรั่งเศสล่ะ ภาษาญี่ปุ่นล่ะ มันจะรู้ได้หมดทุกภาษาได้ยังไงไอ้สิ่งที่มันไม่รู้นะว่าไงจะว่าโง่หรือว่าไม่รู้อย่างนั้นนะไม่รู้ก็ว่าไม่รู้กับนั่นคือจัดว่าเป็นฉลาดใช่ไหม เออว่าไม่รู้ผมไม่ได้ฉลาดผมไม่รู้อย่างนั้นนะจะเพียงแค่นั้นเหรอแปลว่าดันทุลังฮะ แค่ว่าสิ่งสิ่งที่ไม่รู้นั่นนะคือ อวิชชาแหละตัวไม่รู้นั่นนะ จะว่ารู้ได้ยังไงอันนี้แหละ ประเภทน้ำน้ำล้นแก้วนะ ไม่ไม่ยอมรับใครทั้งหมดรู้ทั้งหมดประเภทนี้ก็มีในโลกนี้นะ แล้วก็แก้วที่สี่น้ำพ่องแก้ว คล้ายๆคนยังไม่เต็ม อพอใครเทน้ำมาก็รับได้ พอรับขึ้นมาแล้วก็นำมาพิจารณาการกรองนี่ไหมน้ำที่เขาเทให้มา เป็นพิษเป็นภัยเป็นสีไหมเป็นมันน้ำขุ่นไหม ถ้าเป็นน้ำขุ่นแล้วก็เททิ้งออกใหม่เอาตั้งตั้งมาใหม่ ถ้าเป็นน้ำที่ใสสะอาด เเราก็น้อมน้อมยอมรับ นำนำรับเอามาใช้มาดื่มมากินได้มาใช้ได้เพราะอะไรเพราะน้ำใสสะอาดนะ อันนี้ก็คือเป็นประเภทน้ำผ่องแก้วนั้นนั้น ให้พวกเราทุกๆท่านมองดูตนเองเราเป็น เราเป็นแก้วประเภทไหน แปลว่า แก้วครอบ ในจานไม่หงายปากอย่างนั้นใช่ไหมมันจะน้ำมันจะเข้าได้ยังไงน้ำแก้วมันคว่ำอยู่ใช่ไหม เออแล้วก็แก้วคนรั่วเป็นยังไง เออน้ำล้นแก้วเป็นยังไง น้ำพองแก้วเป็นยังไง แต่พวกเราหลวงพ่อเองอยากจะแนะนำให้เป็นประเภทน้ำพองแก้วนะยอมรับได้ ในเหตุและผลถ้าหากว่ามันสิ่งที่มันไม่ดี หมอได้ฟังมาแล้วก็สะบัดทิ้งซะเททิ้งซะถ้ามันดีเรานำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเราอันนี้เป็นว่าปราชญ์นะประเภทปราชญ์เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะเกิดมาในโลกนี้จะให้ ได้รู้ทุกอย่างเฉลียวฉลาดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้หรอกนานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น มันต้องมีอยู่ในโลกวัฏสงสารใบนี้แหละนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม ถึงจะผิดหรือถูกยังไงก็ให้ยึดตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพุทธะนะ เราต้องศึกษาศึกษาในจุดนี้ ถ้าศาสนาอื่นเขาก็คงจะศึกษาใน <coughs> ศาสนาของเขา แต่ละศาสนาเขาก็ต้องศึกษาในศาสนาของเขา แต่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราก็ต้องศึกษาในพุทธศาสนิกชนเราก็ไม่ควรจะเอา เรื่องของเราไปกระทบกระแทกคนอื่นเขา แล้วก็ศึกษาในกรอบ ศีลและสมาศีลสมาธิปัญญา ถ้าทำคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงเราก็ปฏิบัติตามตามหลักธรรมคำสอนนั้น เรื่องเกิดมาพระพุทธเจ้า หลักใหญ่ก็คืออะไร ศีลสมาธิปัญญาสำหรับพระนะ สำหรับพระเข้ามาบวชในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าว่าให้มีศีล และสมาธิและให้มีปัญญา แต่สำหรับศรัทธาญาติโยมผู้ครองเรือนผู้ครองชีพนะ ท่านก็สอนว่าให้มีทานศีล ภาวนา ทานศีลภาวนา ภาวนาคำว่าภาวนาคำว่ามันกว้างนะทั้งมีสมถะด้วยทั้งมีวิปัสสนาด้วยภาวนา ทาน เกิดมาพวกเราเป็นฆราวาสญาติโยมอยู่ในครองเรือนของชีพนะ ขึ้นมาก็ต้องมีลูกมีหลานมีวงศาคณาญาติมีไก่มีหมูมีหมามีสรรพสัตว์ทั้งหลายเกี่ยวข้อง เมื่อเราทำมาค้าขายทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนทำกิจการงานอะไรได้มาได้วัตถุมาก็แบ่งนะ แบ่งให้ไก่ให้กาให้หมูให้หมาให้ วัวให้ควายประเภทไหนที่กินประเภทไหนใช้ประเภทไหนให้ความเมตตาจากนั้นก็ให้ลูกให้หลานให้วงศาคณาญาติที่มันระดับไหน แต่ที่ยังไงก็ตามตน เมตตาตนและเมตตาคนอื่น ตนก็ไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่ให้เดือดร้อนถ้าเป็นไปได้นะ ต้อง เมตตาตนแล้วก็เมตตาคนอื่นอันนี้ก็คือทานะคือการเสียสละ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ จากนั้นก็เป็นผู้มีศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยการอยู่ด้วยกันอย่าไปคิดเบียดเบียนกัน ให้ เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันสิทธิมนุษยชนให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันอันนี้คือ ศีลสมาศีลสมาธิหรือภาวนาแล้วพยายามทำจิตใจให้สงบถ้าจิตใจของเราไม่สงบ มีแต่เรื่องทานกับศีลเท่านั้นจิตใจว้าเว ว้าเวว้าวุ่นปุ่งฟุ้งซ่านทั้งวี่ทั้งวันเผลอๆจะเป็นบ้าอีกต่างหากเลย อันนั้นก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันเพราะนั้นต้องสำรวมจิตอีกเหมือนกันให้มีสมาธิสำรวมใจให้ใจพักผ่อนให้ใจเข้าสู่ความสงบอันนี้ก็คือหน้าที่ของ อุบาสกอุบาสิกาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะพระพุทธเจ้าท่านสอนทานศีลภาวนา สำหรับพระที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนา ตัดภายนอกออกมาหมดแล้วนะเป็นพระพานักพจน์นักบวชนะเข้ามาบวชเราจะไปมัวเมียแต่หนักแน่น ไปให้ความสำคัญ เรื่องวัตถุภายนอกอยากจะร่ำอยากจะรวยเหมือนฆราวาสมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะ พระมันต้องเสียสละแล้วเข้ามาทุนมาขั้นเสียสละแล้ว เออคือมีศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับพระนะแต่สามเณรศีลศีลสิบนะ ไปเป็นนักพจน์นักบวชศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีอะไรบ้างให้อยู่ในกรอบ ให้เป็นผู้เสียสละตัดออก เรื่องจตุปัจจัย ที่มันผิดมันก็มีอยู่แล้วนะชัดเจนให้ศึกษาจุดนี้ อันนี้เรียกว่า ศีล จากนั้นก็มาฝึกเรื่องสมาธิจะทำจิตใจยังไงให้จิตใจให้สงบให้จิตใจให้นิ่ง เออ ไม่ให้จิตใจปุงฟุ้ง ให้มีสมาธิ จากนั้นเมื่อจิตใจพี่เป็นสมาธิแล้วนำจิตใจที่เป็นสมาธิ นำมากันกรองใจไตรตรองพิจารณาทางวิปัสสนา แยกส่วนแบ่งส่วนไม่ให้ลุ่มหลงในโลกวัฏฏะสงสารตาไปเห็นรูปมีกิเลสเกิดขึ้นราคะโทสะโมหะยังไง อย่างที่อธิตตปริยายสูตรพระพุทธเจ้าท่านแนะแนวแนะนำ อ่านี่แหละอันนี้ก็คือหูได้ยินเสียงเป็นยังไงจมูกได้ดมกลิ่นเป็นยังไง ลิ้นได้ริมรสเป็นยังไงเกิดกิเลสราคะโทสะโมหะไหม ร่างกายของเราได้สัมผัสเป็นยังไงถ้าได้ให้รู้เท่ารู้ทัน เออคล้ายๆว่าวิปัสสนาปัญญาแยกแยะดูในเมื่อจิตใจเป็นสมาธิแล้วพิจารณาทางวิปัสสนาปัญญาก็เห็นได้ชัดเจนนะ ถ้าว่าจิตใจโลเลโลกเล่จิตใจไม่เป็นสมาธิจะพิจารณาอะไรมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรอกเหมือนกับให้คนเป็นให้คนบ้านะให้คนบ้าคนเมามาคิดเลขอย่างนั้นนะมันจะคิดได้ไหมมันคิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะ สติมันไม่มีกับตัวเองนะ อันนี้แหละส, ส, สมาธิก็คือให้มีสติอยู่กับตนเอง สมาธิ แต่สติต้องมีมาก่อนเมื่อมีสติแล้วก็ต้องมีสมาธิ เมื่อมีสมาธิดีแล้วก็มีปัญญาพิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผล อันนี้หลักธรรมคำสอนของพุทธะนะศรัทธาญาติโยมนะจากนั้นก่อนนะพิจารณาจนถึงเห็นความเกิด แก่เจ็บตายเกิดความเบื่อหน่ายคลายจิตใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะพระพุทธเจ้าท่านพิจารณาอย่างนี้นะพระอรหันตสาวกนะท่านพิจารณาอย่างนี้นะร่างกายสังขารของพระพุทธเจ้ากับธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลายไม่แพ้กันนะ แต่พระทัยใจของท่านเท่านั้นนะที่เป็นพระพุทธเจ้านะ พระอรหันต์ก็เหมือนกันธาตุขันธ์ของพระอรหันต์ก็เหมือนกันมีดินน้ำลมไฟ มีเน่ามีเปื่อยมีล้มมีตายเหมือนกัน แต่ว่าแต่พระทัยของท่านเป็นพระอรหันต์หมดจดจากกิเลสเป็นผู้บริสุทธิ์ อันนั้นท่านถือว่าในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านถือเรื่องของใจเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องของใจเป็นเรื่องใหญ่เรื่องของกายเรื่องการเป็นอยู่เป็นของเป็นของทั่วๆกันเป็นของทั่วๆกัน เออคล้ายๆมนุษย์กินยังไง เออพระอรหันต์พระพุทธเจ้าท่านก็เสวยท่านก็ฉันอย่างนั้นละแต่ท่านก็มีข้อห้ามนะมังสังสิบอย่างและของดิบนะมีพระวินัยท่านก็บัญญัติตามวินัยขึ้นมา อันนี้เรื่องการเป็นอยู่ก็เหมือนเหมือนกันกับฆราวาสญาติโยมแต่ว่าสิ่งที่ห้ามก็คือศีลมีกฎกติกา เรื่อง เรื่องการเป็นอยู่ที่น้ำใจเท่านั้นแหละทีนี้เรื่องสมาธิทางด้านจิตใจ จะควบคุมยังไงพิจารณายังไงรู้แจ้งเห็นจริงอย่างไร ท่านจึงเน้นเรื่องจิตใจ เรื่องพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพุทธะพระพุทธเจ้าเน้นเรื่องจิตใจนะลูกหลานมโนปุพังขมาธรรมามโนเสถามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็คือพระใจของพระองค์มโนของพระองค์เป็นพระพุทธเจ้านะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันพระอรหันตสาวกทุกพระองค์ก็พระทัยใจของพระองค์มโนของแต่ละองค์เนี่ยเป็นพระอรหันต์นะ เพราะฉะนั้นท่านจึงเน้นเรื่องการประพฤติปฏิบัติเน้นเรื่องจิตใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจิตจากใจทั้งหมด ดีหรือดีหรือชั่ว จะดีหรือจะเลวออกมาจากใจทั้งหมดเพราะนั้น หลักของพุทธศาสนาจึงเน้น เรื่องทานเรื่องศีลก็ใช่แต่เน้นจุดใหญ่คือเรื่องภาวนาจิตตภาวนาเป็นหัวใจเป็นหัวใจเป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนาเพราะนั้นพวกเราให้ที่หลวงพ่อพูดกล่าวให้ฟังหลวงพ่อชี้เหมือนกับเข็มทิศเนี่ยชี้ไปทางทิศเหนืออยู่ตลอด อันนี้ก็เหมือนกันที่หลวงพ่อพูดให้ฟังได้หลายหลวงพ่อชี้ไปสู่มรรคผลนิพพาน ถือมโนคือใจของพระอรหันตสาวกคือพระพุทธเจ้า คือจุดนั้นเป็นจุดที่ควรศึกษา ควรจะปรับปรุงแก้ไขจะทำใจยังไงจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสังสารสงสารจะชำระใจยังไง อันนี้เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทจะมาหา ทะเลาะกันสอนผิดสอนถูก ผิดคำหนึ่งก็ไม่ให้ไม่ให้ผิดไม่มีดอกลูกหลานที่หลวงพ่อพูดมาเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้รับรองแล้วว่าหลวงพ่อพูดถูกทุกคำนะบางทีพูด วันเดือนปีก็ผิดอีลุงตุงนางกันไปหมดเหมือนกันนะ แต่ว่าจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมาย นี่คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลวงพ่อเน้นจุดนั้นนะ เออแต่ถ้าว่าพวกเราอยากสงสัยที่หลวงพ่อพูดแนวทางให้ฟังอยากจิตตคราบดีอย่างนี้นะเออที่ไหนวะในธรรมพัฒนาไปดูสิ เออที่นางคุสุชาอย่างนี้เป็นไงจริงไหม ให้ลูกหลานก็ไปค้นดูอีกก็จะได้รับความ กระจ่างแจ้งในในจุดนั้นอันนี้หลวงพ่อเพียงแต่ชี้ให้ดูว่า มันเป็นอย่างนี้นะลูกหลานนะตนเอง แต่แต่ลูกหลานทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยากจะรู้อยากจะเข้าใจในจุดนั้นก็ศึกษานะ จะให้พูดอ่านตำรามาพูดให้คณะทาญาติโยมลูกหลานฟังทุก กระเบียดนิ้วมันคงจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้นะอันนี้ก็เพียงแต่ว่าชี้ประเด็นให้ฟัง เป็นอย่างนี้อันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนั้นควรไม่ควร ควรจะพิจารณากันอย่างไรอันนี้นะ นี่แหละทุกคนนะหลวงพ่อว่าอยากจะให้มองกันกว้างๆไม่ควรจะให้ทะเลาะกัน การทะเลาะกันไม่เป็นผลดีแล้วลูกหลานมีแต่เสียกำลังจิตกำลังใจเสียความรู้สึก แต่พวกกองเชียร์กันเหลือเกินอีกเหมือนกัน <laughs> กองกองเชียร์เนี่ยนะเหมือนกับเชียร์มวยลักษณะอย่างนั้นแหละ <laughs> หลวงพ่อเห็นเหมือนกับพวกเชียร์มวยอย่างนั้นนะขึ้นบนเวทีนี่ร้องตะโกนไหมใครมีเสียงได้ก็ตะโกน ใครเข้าข้างใครมัน มันก็ไม่เป็นผลดีเหมือนกันนะลูกหลานนะทุกคนเราเป็นพุทธศาสนิกชนควรจะใช้สติควรจะใช้ปัญญาควรจะใช้ความรอบคอบด้วยกันทุกคนนะตั้งกองเชียร์ด้วย ทั้งขึ้นนักมวยด้วยฮะ ควรจะ มีความสำรวมควรจะมีความระวังควรจะมีเมตตาต่อกันนะควรจะให้อภัยกันนะดีที่สุดนะคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ แล้วก็ผู้ใดยังไม่ได้หนังสือที่แจกท่านลูกหลานนะ หนังสือเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์ โยมเพียรใจกับโยมมานัสพิมพ์แจก เป็นธรรมทานนะแต่หลวงพ่ออ่านโลกหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มาก เพราะเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์ท่านบรรยายถึงพุทธคุณ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พระพุทธเจ้ามีพระคุณยังไง ท่านเปรียบเทียบว่าผู้มีปัญญานะ ผู้มีปัญญาลึก บรรยายพระพุทธเจ้าพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทั้งภพทั้งชาติเกิดมาทั้งชาติชาตินี้บรรยายแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะคนมีปัญญาเนี่ยบรรยายพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีที่สิ้นสุด บรรยายพระคุณพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ทำคุณูปการให้กับชาวโลกถ้าผู้ผู้มีปัญญาบรรยายไม่มีที่สิ้นสุดมันมาก เออคือว่า เหลือล้นเออไม่ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ มากกว่าที่เราจะคิดเราจะพิจารณานะ แต่คนถ้าคนโง่มองไม่เห็นอะไรหรอกมองเห็นแต่ตัวมองเห็นแต่ตัวแม่โป้งตัวเองเท่านั้นนะ เออหมายว่าจะมาพูด เออไม่รู้จักเลยเนี่ยไม่รู้จักกาลเทศะนี่วะฮะ เออ หลวงพ่ออินในใจดีใจดีคือยังไง แต่บางทีมันเห็นมันผิดอย่างนี้นะมันดูไม่ได้วะ ไม่รู้จักกาลเทศะเนี่ย เอารับพรอะไรทีนี้นะ รับพรในศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพบุโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายยุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัญญัสสะสัทธาตถากาเต อาจารสุปฏิตา เอลัญจายัสสะกันรยานังอริยกันตังปสังติตัง สังเขปาสาโนยัสสะเทอุจุภูตัญจดัตนัง อาดาลิโตติตังอาหูอาโมกันตัสสะชีวิตัง อาตมาตาทานจติลัญจาปะการังธรรมทัสนัง อานุโยเจตเมธาเวสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสาภมังกลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต ถ้าหากว่าผู้ใดยังไม่ได้หนังสือไปหยิบได้เลยนะลูกหลานนะครอบครัวละเล่มนะ ไม่ให้มากนะ